กองทัพบกได้ออกมาโต้ถึงประเด็นประธานวุฒิสภากัมพูชาในเรื่องของปมศพทหารชายแดนและเฉลยศึก แล้วก็ย้ำว่าไทยปฏิบัติตามหลักสากลแต่กัมพูชายังบิดเบือนข้อมูล ล่าสุดพบข่าวปลอมทหารทำร้ายหญิงชาวกัมพูชาหวังที่จะทำลายชื่อเสียงทหารไทย พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้กล่าวถึงกรณีที่ประธานวุฒิสภากัมพูชาได้กล่าวบิดเบือน ซึ่งส่งผลกระทบต่อกองทัพบกกรณีศพทหารบริเวณชายแดน โฆษกกองทัพบกย้ำว่าศพทหารที่ตกค้างในบริเวณพื้นที่ชายแดนนั้น เป็นศพของทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตในห้วงการประทะกันเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งฝ่ายกัมพูชาได้ปล่อยทิ้งไว้ในพื้นที่การรบ จนเกิดการเน่าเสียส่งกลิ่นกระทบต่อชุมชนของทั้งสองฝั่งโดยฝ่ายทหารไทยได้พยายามท้วงติงเพื่อเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชามาจัดเก็บเพื่อนำศพไปดำเนินการตามประเพณีให้เหมาะสม แต่กัมพูชากลับเมินเฉยไม่เคารพในเกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นทหารที่เสียสละเพื่อประเทศตน แต่กลับสนใจและมุ่งหวังเพียงแต่สร้างข่าวหรือบิดเบือนข้อมูลนำเสนอต่อสาธารณะอย่างต่อเนื่อง ทั้งที่มีหลักฐานและภาพปรากฏในพื้นที่จริงให้ได้พิสูจน์ทราบโดยชัดเจนอยู่แล้วและกรณีเฉลยศึกกัมพูชา สิบแปด นาย ซึ่งที่ผ่านมาไทยได้ดูแลตามหลักสากล และหลักมนุษยธรรมภายใต้การสังเกตการณ์ของ ไอ ซี อาร์ ซี อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้กัมพูชาทราบดีว่าการปล่อยเฉลยศึกนั้นจะกระทำได้เมื่อสถานการณ์ความเป็นปรปักษ์สิ้นสุดลง แต่ขณะนี้พบว่ากัมพูชายังคงสร้างสถานการณ์ลักลอบวางทุ่นระเบิดและเผยแพร่ข้อมูลเท็จอย่างต่อเนื่อง และกรณีเฉลยศึกที่ถูกปล่อยตัวไปแต่ภายหลังกลับถูกนำไปยกย่องในสื่อว่าได้รับการปล่อยตัวกลับประเทศและกลับมาปฏิบัติหน้าที่ที่ชายแดนอีกครั้งหนึ่งนั้นโฆษกกองทัพบกก็ระบุว่าการนำผู้ป่วยจิตเวชไปรบเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมต่อเพื่อนมนุษย์และละเมิดหลักมนุษยธรรมสากล ล่าสุดสื่อกัมพูชาได้กล่าวหาทหารไทยว่าทำร้ายและข่มขืนหญิงชาวกัมพูชาในพื้นที่สวายเจกทันทีที่ข่าวมีการปรากฏออกมากองทัพบกก็ได้ประสานข้อมูลกับกองทัพเรือและหน่วยงานในพื้นที่พบว่าไม่เป็นความจริงโดยเป็นการสร้างข่าวเท็จบิดเบือนเพื่อต้องการที่จะใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องที่ไม่ดีเพื่อหวังจะทำลายภาพลักษณ์ของไทยโดยขอย้ำว่าการปฏิบัติของฝ่ายไทยจะอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายและกติกาสากลอย่างเคร่งครัด ท่านโฆษกกองทัพบกยังกล่าวนะคะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชามักจะใช้วิธีการที่สกปรกด้วยการสร้างเรื่องเท็จลวงโลกตนเชื่อว่าคงมีเฉพาะคนในประเทศกัมพูชาเท่านั้นที่อาจจะหลงเชื่อแต่มั่นใจว่าในสังคมโลกคงใช้วิจารณญาณอย่างเพียงพอคงไม่ได้หลับหูหลับตาเชื่อข่าวสารเท็จตามที่ทางฝ่ายกัมพูชาได้พยายามยัดเยียดให้ไทยแต่อย่างใดค่ะ